สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
อือหือ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
กุม
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึง สิบสี่ มีนาคมค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณกุมบ้างในเดือนตุลาคม ถ้าคุณทราบลัคนานะคะ ให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีค่ะ จะแม่นยำมากๆเลยตัวตนคุณจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักและบทสรุปโดยรวมจะเป็นอย่างไรริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้ค่ะ
อื ม มาเลยค่ะ มาเลยค่ะน้องแจกัน
ตัวตนเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อืม มาเลยค่ะน้องแจกัน พิมพ์จะบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนสุภะ
ค่ะ
สุภะแน่นอนเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความสุข สมบูรณ์ สมหวัง และที่สำคัญนะ มันจะมีในเรื่องสุขภาพด้วยอ่า
ค่ะ
แล้วบางคนสุภะหมายถึงการเดินทาง หมายถึงการทำอะไรเพื่อตัวเอง
อ่ะ
อ่า หมายถึงว่าเราต้องกลับมาดูแลตัวเองมากๆเลยนะ อ๋อ ใบแรกออกมาเลยค่ะ เป็นหกดาบค่ะ
โอเคค่ะ
มีการออกเดินทางจริง มีการออกเดินทางแต่ไม่ได้ไปคนเดียวด้วย คุณจะต้องมีในลักษณะของเพื่อนร่วมเดินทางด้วย
ค่ะ
Enjoy น่าดูเลยเดือนนี้ แล้วก็มากับนี่เลยค่ะ อัศวินถือเหรียญค่ะ
โอเคค่ะ
อ๋อนะ เพราะฉะนั้นมีเรื่องการเงินการทองในตัวตนด้วย แล้วเดือนนี้เป็นเดือนสุภาที่ต้องบอกว่าสุขสำเร็จสมหวังแล้วก็สมบูรณ์ มันเหมือนจังหวะชีวิตคุณรู้สึกว่าเออ เดือนนี้เป็นเดือนที่ฉันยิ้มได้แล้วนะ เป็นเดือนที่ฉันปลดล็อกตัวเองได้
อืม
step หนึ่งนั้นหนึ่งตุลาเนี่ย มันเหมือนหายเหนื่อยแล้ว
อืม
มันเหมือนคุณรู้สึกว่าสดใสขึ้นมาได้แล้ว จากเดือนที่แล้วเหนื่อยมากเลยทำนู่นนี่นั่นรู้สึกว่าทำไมงานเยอะจัง
อือฮึ
ทำไมภารกิจของฉันมันหนัก มันเยอะไปหมดเลย แต่เดือนนี้รู้สึกเบาใจได้ เพราะว่า
ค่ะ
อะไรที่มันเยอะมันไปหมดแล้วไง พอมันไปหมดแล้วคุณรู้สึกเลยว่าโอ้ฉันได้เวลาพักแล้วเออ
โล่งขึ้นอืม
จะต้องไปทำอะไรเพื่อตัวเอง ไปหาอะไรให้ตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยไปอัพตัวเองให้รู้สึกสวยขึ้นสดใสขึ้น ไปพักผ่อนไปนู่นไปนี่ไปนั่น จังหวะชีวิตคุณก็เลยวางแผนเพื่อตัวคุณเองมากขึ้น หรือบางคนรู้สึกว่าเดือนนี้ฉันน่ะต้องทำอะไรใหม่อ่าฉันอาจจะต้องทำงานพิเศษ
อืม
อาจจะต้องมีอะไรที่มันใหม่ขึ้นกว่าเดิม มันจะมีความเฟสขึ้นกว่าเดิมในเดือนนี้
ค่ะ
แล้วนี่เลยค่ะ เรื่องเหรียญเลย เรื่องเงินเลย เงินนิ่งๆ เดือนนี้มีเป้าหมายทางการเงินชัดเจนมาก มันจะเกิดขึ้นเลยว่า เอ้ย เดือนนี้เหมือนการเงินของคุณดีขึ้นนะ เพราะสุภะเนี่ย
อืม
สุภะคือสุขอยู่แล้ว สุขอยู่แล้วที่มีเงิน แล้วตัวคุณไปอยู่การเงินด้วย เพราะฉะนั้นมีความสุขที่มีเงินเดือนนี้การเงินของคุณจะขึ้นมาอีก
ค่ะ
step หนึ่ง อ่า ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ โล่งขึ้น โปร่งขึ้น สบายขึ้นนะ งั้นเรามาดูโดยตรงเลยค่ะว่าการงานเป็นยังไง
การงานเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อืม การงานเมื่อกี้บอกว่าอะไรที่มันหนักๆมันไปหมดแล้วไง ตอนนี้ปัจจุบันนี้คุณเป็นนี่เลยค่ะ The Lover ค่ะโอ
เออเออ้
ย แหม enjoy มาก คือมีความสุขในเรื่องการงาน
อืม
แล้วที่สำคัญตอนนี้เป็นกลุ่มเลยค่ะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยสมัครสมานสามัคคีเหลือเกินนะ
ค่ะ
มีร่วมกันด้วย แล้วก็มาเลยค่ะ The Emperor ค่ะ
โอเคค่ะ
ได้ผลงานดีเด่นมาก The Emperor มาถึงตำแหน่งหน้าที่การงานความยิ่งใหญ่มากขึ้นในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นใครที่ทำอะไรหนักๆเหนื่อยๆมาเยอะๆมา ผลักไปหมดแล้วอะงานเสร็จไปหมดแล้วอะผลงานเราเป็นที่ประจักษ์เลยสู่สายตาประชาชนประชาชีเลยทำให้คุณรู้สึกว่ามีชื่อเสียงขึ้นอีก
ค่ะ
step หนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่เห็นโอกาสเลยคราวนี้ก็รู้สึกว่าเอออยากผลักดันคุณอยากนู่นนี่นั่นตำแหน่งหน้าที่การงานมาเต็มเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนรับราชการมีการเลื่อนเปลี่ยนโยกย้ายดีขึ้นแน่นอนบอกเลยมาจากใครแล้วเนี่ยเพื่อนร่วมงานช่วยสนับสนุนผลักดันแทบจะแบบถีบดันกันแล้วด้วยนะอยู่ในที่ทำงานเดียวกันหรือคนที่เป็นเจ้าของกิจการตอนนี้ไม่ได้ได้ตำแหน่งอะไรเขาหรอกแต่ได้งานใหญ่ไง
อืม ค่ะ อืม
งานที่มันยุ่งๆจบแล้วลูกค้าเห็นผลงานปุ๊บป้อนอันใหม่ให้เลยคราวนี้ก็ร่วมมือกันมีเรื่องสัญญาเกิดขึ้นมีเรื่องการทำงานต่อเนื่องด้วยเพราะฉะนั้นเดือนนี้ถือว่าเป็นก้าวต่อไปของงานที่ดีขึ้นอ่า
งานที่เราทำไว้ปรากฏว่าเข้าตาไง
โอ้โหเข้าไปยันเอ่อจมูกเลย <laughs> นะงั้นมาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไงอืม
<laughs> การเงินเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
อ
ขอบคุณค่ะ
ื ม การเงินคุณเป็นนี่เลยค่ะหกถ้วยค่ะอ่ามีการให้กันได้รับมีการแบ่งปันเพราะฉะนั้นใครที่ทำอะไรไว้จะได้ผลผลของกำไรมีการแบ่งปันผลตอบแทนตอบรับเริ่มเข้ามาแล้วอ่า
โอเคค่ะ ค่ะ
แล้วคุณก็วางแผนต่อแน่นอนค่ะแปดถ้วยค่ะ
โอเคค่ะ
มีการวางแผนต่อการลงทุนต่อการทำอะไรต่อเพื่อตัวเองการเงินเดือนนี้มีความสุขอย่างที่บอกมาต้นคลิปไงคือการเงินเริ่มมีความสุขมากขึ้นจากเดือนก่อนๆโอ้โหฉันต้องแก้ปัญหาด้วยเงินต้องอะไรต่างๆนานาเหมือนแก้ปัญหาเงินตัวเองด้วยอะไร
อืม
มันเหมือนดึงกันไปหมดทั้งงานทั้งเงินโอ้โหอลหม่านหมดเลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันเยอะมันยุ่งมันเหยิงแต่เดือนนี้เป็นเดือนที่พองานปลดล็อกปุ๊บเงินคุณเริ่มขยับดีขึ้นมีการได้รับมีการเขาเรียกว่าสัมมาสัมไปมีการแบบ
ค่ะ
enjoy กันเรื่องเงินมากขึ้นหมุนได้ไปได้รายจ่ายก็เริ่มเบาลงทุกอย่างเริ่มดีขึ้นแล้วแผนต่อไปคือการ up level ตัวเองเรื่องเงินลงทุนใหม่ลงทุนเพิ่มวางแผนออมเรื่องเงินวางแผนเรื่องรายได้เรื่องทรัพย์สินตัวเองมากขึ้นด้วยเดือนนี้การเงินดีขึ้นเลยค่ะอืมงั้นมาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ความรักเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
อื
ขอบคุณค่ะ
ม ความรักคุณเป็นสองดาบค่ะ
โอเคค่ะ
โอ้เฝ้าเลือกใครแล้วเนี่ย <laughs> ฮะจะเลือกใครล่ะคราวนี้แล้วก็มากับห้าเหรียญด้วยค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
คือเราจะบอกว่าเออเราจะบอกว่าตอนนี้นิยามของความรักเราให้ปรมาจารย์ <laughs> ปรมาจารย์นะคะผมรู้สึกประสบการณ์มากมายเลยก็ <laughs> คือเราจะบอกว่าความรักในเวลานี้เห็นไหมสองดาบมากับห้าเหรียญเนี่ยก็ยังมีสองคนมาอยู่ในใบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักในเวลานี้ไม่ได้มีปัญหาอย่างที่เราคิดคนที่มีคู่อยู่ในเวลานี้เหมือนแบบเขาเรียกว่า
ค่ะ อืม
กระทบกระทั่งกันบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดาบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้ละมุน
ความเห็นมันบางทีมันก็ไม่ตรงกันทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้โหคือเอาเป็นว่านิ้วคนเรายังไม่เท่ากันเลยคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มาอยู่ร่วมกันเนี่ยจากเขาเรียกว่าคนละครอบครัวคนละถิ่นฐานคนละการศึกษาคนละทุกอย่างเลยอ่ะคนละเรื่องเลยดีกว่ามา
ประสบการณ์ชีวิตต่างกันนะ
อ่ามาอยู่รวมกันเนี่ยถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเราก็ต้องมีอะไร ซ้ายทีขวาทีเราจะอยู่ตรงกลางไม่ได้บางอย่างอะเธอยอมฉันยอมอารมณ์ประมาณนี้เพราะฉะนั้นในเดือนนี้พยายามจะบอกว่าปัญหาไม่เกิดแต่เกิดเรื่องอารมณ์เกิดขึ้นอารมณ์ในที่นี้ก็คือบางทีไม่สบกันเออแค่นั้นเองแต่เดือนนี้เริ่มมาหันหน้าแล้วพอเดือนหันหลังเริ่มมาหันหน้าแล้วคุณเริ่มรู้สึกว่าเราต้องคุยกันนะเราต้องแก้ปัญหาเราต้องนู่นนี่นั่นความรักเลยเริ่มดีขึ้นเพราะว่าดาวปัตตานีมาอยู่ในสุภะแล้วจากเขาเรียกว่าช่วงก่อนๆอยู่มรณะก็รู้สึกมีปัญหากระทบกระทั่งส่วนหนึ่งมาจากคุณยุ่งเรื่องงานส่วนหนึ่งมาจากจิตใจคุณที่แบบอาจจะเฟลมางานหนักมาปัญหาภารกิจเยอะมากๆก็เลยทำให้มาลงกับเรื่องความรักแต่ตอนนี้ทุกอย่างมันไปหมดแล้วสถานการณ์ครึ่งเดือนหลังของตุลาก็ทำให้คุณมีความสดใสเรื่องความรักมากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม อืม
เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณหันหน้าเขาคุยกันมากขึ้นแล้วก็มีการเคลียร์เข้าใจกันมากขึ้นด้วยในเวลานี้สำหรับคนโสดในเวลานี้พิมพ์ต้องบอกว่าเฮ้ยดูดีๆนะคนที่เข้ามาเนี่ยเขามีใครหรือยังเพราะว่าถ้าเขายังไม่มีใครเราคุยได้เราอะไรได้แต่เราอย่าเพิ่งเลื่อนขั้นเราพยายามดูเป็นนานๆเพราะว่าที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเออพอเรารู้สึกว่าฉันรีบไปอ่าฉันรีบไปบางทีฉันยังไม่ได้เจรไนฉันยังไม่ได้ดูให้ดีบางทีเขาอาจจะดีจริงดีกับทุกคนเลยแต่เขากับเราอะไปด้วยกันไม่ได้ก็มีเยอะแยะเพราะฉะนั้นอย่าได้คาดหวังเรื่องนี้เกินจริงไปนักเราอยู่ในโลกความเป็นจริงก่อนอยู่ปัจจุบันก่อนถ้าเขาดีเราไปต่อได้ถ้าเขายังไม่ใช่หรือถ้ารู้สึกยังตะขิดตะขวงอยู่ว่าเอ๊ะแน่นอนหรือเปล่าไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ อืม ยังมีอีอะอยู่
อ๋ออีอาอออะไรก็ว่าไปนะเพราะนั้นก็พยายามไปเป็นเพื่อนก่อน
อา ก็เหมือนแบบจิ้งจกทักเรายังต้องหยุดฟังเลยอา
โอ้โหดิฉันก็จุหลายจุแล้วคุณ <laughs> นะเพราะนั้นก็พยายามไปเป็นเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งเปิดตัวในเวลานี้อาจจะยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับเรื่องความรักเนาะ
<laughs> ค่ะ
งั้นมาดูบทสรุปเลยค่ะว่าเป็นยังไง
บทสรุปเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืม บทสรุปคุณเป็นนี่เลยค่ะหกเหรียญค่ะ
โอเคค่ะ
ยังไงก็ลงเรื่องเงินอยู่ดีนะพิมถึงบอกว่าเดือนนี้การเงินคุณขยับดีขึ้นอ๋อ
ค่ะ
มีการแบบจ่ายมีนู่นนี่นั่นด้วยเอาเป็นว่าไม่ได้ถึงขั้นเฟื่องฟูแต่ก็อู้ฟู่ได้เหมือนกันนะแล้วก็มากับนี่เลยค่ะเด็กถือดาบค่ะ
โอเคค่ะ
มันอาจจะมีสิวอ่าไม่ได้ฮอร์โมนขึ้นหรือฮอร์โมนลงอะไรนะแต่แบบอาจจะมีนู่นนี่นั่นมาจุกจิกกวนใจบางทีเป็นเรื่องความรู้สึกบางทีเป็นเรื่องอะไรที่คุณวุ่นวายบางสิ่งบางอย่างพยายามแบบปิดปิดมันบ้างปิดตาข้างนึงก็ยังมองเห็นอีกข้างนึงคืออย่าไปมองอย่าไปโฟกัสทุกเรื่องเราโฟกัสแต่จุดที่ดีไว้ก่อนดีกว่า
อืม ค่ะ
มาถึงช่วงนี้เลยต้องบอกเลยว่าช่วงนี้พิเศษจริงๆอ่า
ช่วงสำคัญ ช่วงสำคัญ
สำคัญมากเลยลิต้า Exclusive อ่า
ค่ะ ริต้า Exclusive ก็คือไทม์ไลน์หรือว่าเวลาสำคัญสำคัญที่มีผลกับเราที่มีผลกับในทั้งส่วนตัวแล้วก็ภาพรวมเนี่ยมันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเราบ้างริต้าจะเอามาแบ่งปันจะมาแชร์
อืม อ่ะ เป็นเคล็ดลับเลยแหละอืม
อ่าจะเอามาแชร์ ให้ทุกคนลองสังเกตดูนะคะว่าณช่วงระยะเวลาที่คุณเห็นคลิปนี้ ก็คือต้นเดือนตุลาคมนี้แหละ
อ่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ไปหน่อยนึง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ช่วงระยะเวลานี้จะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าสับสนไปหมดเลย
อืม อืม เออ ทำอะไรไม่ถูก
สับสนภาพไม่ชัดเจน
อืม
มันเหมือนกับว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่อยู่ในจินตนาการเราหรือว่าสิ่งที่เราตั้งใจไว้มันใช่หรือเปล่า สิ่งนี้ใช่ไหม สิ่งนั้นใช่ไหมหรือว่าถ้าเราจะไปอย่างนี้ถูกไหม
อืม
เราจะต้องไปแบบไหน คือพูดง่ายๆตอนนี้สิ่งที่มันทำงานมากๆคือข้างใน
อืม
ข้างในอ่าลิต้าจะบอกว่าเพราะอะไร ในช่วงระยะเวลานี้เวลาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตมันจะมีหลาย layer เหมือนกับว่าอย่างหัวหอมอะที่เวลาเราเราปอกเปลือกก็จะมีชั้นนอกชั้นในชั้นโน่นชั้นนี่ชั้นนั่นแล้วเวลาที่ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะมีหลายอย่างมันจะมีหลายการทำมุมของดวงดาวหรือว่าการโคจรกันของดวงดาวแล้วมันมี
อืม อ่ะ อา อืม
aspect ต่อกันหรือว่ามีการเข้าไปอยู่ในเรือนหรือว่าทำมุมตามราศีตามดวงดาวอะไรก็แล้วแต่
อืม
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆหลายอย่างพูดง่ายๆตุลาพฤศจิกายนนี้จะเป็นช่วงเขาเรียกว่าเฟืองมันหมุน
อืม
เฟืองหมุนแบบว่า
เคลื่อนแล้ว
เคลื่อนแบบเคลื่อนมันไม่ใช่เคลื่อนแบบเบาๆนิดๆด้วยคือมันเปลี่ยนเคลื่อนพรึบเลยแล้วก็จะแบบจะเข้าที่ละ
อา ลงล็อก
ลงล็อกเลยแล้ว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 มันก็จะทำให้การเขาเรียกว่าสมมุติว่าการขับรถก็คือจะเหมือนแบบว่าเป็นการขับเคลื่อนไปต่อแต่จะต้องให้ลงล็อกตอนนี้ก่อนต้องเป็นช่วงเปลี่ยนแม็กต้องเป็นช่วงขันน็อตอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วถึงจะไปต่อ
เออ อืม อา อ้อ
ช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับ Eclipse
อา
Eclipse ก็คือว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงทุก สิบแปด เดือน
ค่ะ
ทุก สิบแปด เดือนชีวิตคนเราเนี่ยมันจะมีแบบในทุก สิบแปด เดือนทุก ยี่สิบ ปีทุก สิบสอง ปีหรือว่าทุก แปด ปีทุก สิบสี่ ปีแล้วแต่ว่าช่วงไหนจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวอะไร
อืม
แต่ณระยะเวลานี้คือมีการเปลี่ยนแปลงของสิ่งที่เกี่ยวกับช่วงระยะเวลา สิบแปด ปีแล้วก็สิ่งที่เป็นเอ่อประมาณ สิบแปด เดือนก็มีแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะไม่กลับมาเลยอีก ยี่สิบ ปีก็มีหลายๆอย่างช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะเห็นคนจะโดนแฉออกมา
อืม อา
อ่าคนโดนแฉคนที่จะต้องไปจากโลกนี้เมื่อก่อนเราเป็นแบบนี้เราก็อยากเปลี่ยนเป็นอีกแบบนึง
อืม
หรือว่าความรู้สึกที่เคยเป็นแบบนี้ที่ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนอยู่ๆเปลี่ยนได้เฉยเลย
อา
อ่าเกิดจากอะไรเกิดจากณระยะเวลานี้มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า solar eclipse ค่ะ solar eclipse ก็คือมันจะเป็นจุดคลาดระหว่างอของการโคจรของพระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์จะมีจุดคลาดพอดวงจันทร์ไปอยู่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีเหมือนกับว่ามีผลกับจิตใจ
อืม
มีผลกับจิตใจของเรา solar eclipse จะแปลว่า new moon
ค่ะ
new moon จะแปลว่าการเริ่มต้นใหม่ New Moon เนี่ยถ้าเป็น New Moon ในแบบว่า Solar Eclipse จะเป็น New Moon ที่มีเหมือนกับว่าเขาเรียกว่า New Moon ที่มี booster
อืม
ชีวิตมันจะต้องเปลี่ยนแปลงในทางไหนเริ่มต้นไปเกี่ยวกับเรื่องอะไร ภายในหกเดือน มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เลย
อืม
โดยเฉพาะครั้งนี้จะมี New Moon Solar Eclipse ที่ไหน ที่ในเรือนของราศีตุล เรือนราศีนี้คือจะเป็นเป็นตาชั่งค่ะ
ค่ะ
ตาชั่งจะมีดาวจันทร์อยู่ตรงทั้งพระอาทิตย์และพระจันทร์จะอยู่ในเรือนของราศีตุล แล้วก็เผอิญเขาเรียกว่ามันมี South Node ที่แปลว่าชะตาลิขิตที่มันเป็นเหมือนกับว่าเรื่องเก่าๆในเรื่องอดีต หรือเรื่องที่จะต้องปลดปล่อยที่จะต้องเอาออกไปเนี่ยอยู่ตรงนี้ด้วย
อืม อืม
แปลว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นใหม่ตอนนี้จะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงในแบบที่จะต้องเอาของเก่าออกเพื่อเริ่มเรื่องใหม่
อืม
อาริต้าจะบอกให้คุณย้อนคิดไปนิดนึงว่า เมื่อตอนเดือนตุลาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อา ปีที่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นกับคุณจุดนั้นเป็นจุดเริ่มต้น
อืม
จุดพีค จุดจุดเริ่มต้นเลย
อา อา เป็นพ็อยนต์เลยอา
เริ่มมีกลิ่นอายของปัญหา เริ่มมีกลิ่นอายของปัญหา
อืม ๆ ๆ
แล้วก็พอเรื่องเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันเนี่ย เกิดขึ้นอีกเป็นช่วงพีคเลย ที่มันทำให้เราเหนื่อยมาก ทำให้เรา มีปัญหามาก ทำให้เราเครียดมากๆ ช่วงเดือนมีนาคมค่ะ
อืม
ที่ผ่านมา
ปีนี้ อา
เดือนมีนาคมที่ผ่านมาปีนี้ คุณลองย้อนคิดดูนะว่ามันเป็นเรื่องอะไร
อืม
แล้วเรื่องเรื่องนั้นวันที่สามตุลาคมนี้ ขณะที่คุณกำลังดูเราอยู่นี้นี่เองนะคะ สามสี่ ตุลาคม จะเป็นเรื่องที่เขาเขาเรียกว่ามีการเริ่มใหม่ในเรื่องนั้นๆ
เริ่มใหม่ในเรื่องที่เคยมีปัญหา อา
ใช่ อ่ะอย่างเช่นอ่ะสมมติว่าเป็นเรื่องความรัก
อา
อาจจะมีการจบกันไปหรืออาจจะมีการเคลียร์กันได้
อืม อืม
อ่าแล้วก็ มีเริ่มต้นในเรื่องรักในแบบใหม่ อาจจะเป็นคนเก่าที่คุยกันรู้เรื่อง
อา
หรือว่าอาจจะเป็นคนเก่าที่ว่าเคยคาราคาซังก็จบกันไป แล้วคุณจะเริ่มมีเรื่องใหม่ๆเข้ามา
อา
ในเรื่องความรักความสัมพันธ์เช่นเดียวกัน แล้วโดยที่ว่า ความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องที่เริ่มใหม่ตอนนี้ คุณจะเห็นผลเมื่อไหร่อ่ะบอกให้เลย
อื
คุณจะเห็นผลเดือนมีนาคมปีหน้าค่ะ
อ ๆ ๆ อา
อ่าบวกไปเลยหกเดือน แต่ว่าริต้าจะบอกแบบนี้ค่ะ ช่วงสองสัปดาห์ก่อนเกิด Solar Eclipse นี้ ทั้งช่วงก่อนและหลัง จะเป็นช่วงที่เราวุ่นวายมาก เป็นช่วงที่เราไม่แน่ใจ เป็นช่วงที่มันมีการทำงาน มันไม่ใช่แค่เรื่องตรงนี้ แล้วมันมีดาวอื่นๆด้วยที่เขาทำมุมต่อกันเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกโดยตรง แล้วก็มีเรื่องของดาวพลูโตที่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตในการแบบว่าเปลี่ยนแปลงแล้วแบบไม่กลับมาอีกเลยในอีกยี่สิบปีเนี่ย
อืม
ทำงานพร้อมๆกันด้วย
อื
เหมือนกับว่ามีการไปจุดชนวนตรงนั้นเท่ากับว่าแบบนี้นะคะณช่วงระยะเวลานี้ถ้าคุณต้องตัดสินใจอะไร
ม อา
ตอนนี้มันเหมือนจะเป็นช่วงที่ว่าควันขโมงหรือว่าฝุ่นฟุ้งไปหมดเลย
อา อืม
ฝุ่นฟุ้งไปหมดเลย เหมือนกับว่าภาพมันไม่ชัดเจนอะไรทั้งสิ้น ตอนนี้จะต้องทำอะไร อาริต้าจะบอกแบบนี้ค่ะ ตอนนี้สิ่งที่คุณจะต้องทำคือ เท่ากับว่าตอนนี้ดาวที่เกี่ยวกับความรู้สึกภายใน เขาทำมุมที่ดีต่อกัน แปลว่าให้คุณให้คุณเอ่อเรื่องเก่าๆเรื่องอะไรแล้วก็แล้วแต่ที่มันไม่ชัดเจนมันจะขึ้นมาให้คุณตัดสินใจให้คุณคิดแบบนี้ค่ะคุณจินตนาการแบบนี้ คือเราจะไม่เอาตัวเราเข้าไปอยู่กับในเรื่องวุ่นวายอะไรต่างๆนานาไม่เอาอารมณ์เราไปอยู่ตรงนั้นแต่ว่าเราจะเอาอารมณ์ขึ้นมาไปอยู่ในความสนุกสนานและความสนุกสนานไปอยู่
อืม บัล เขาเรียกว่า เราต้องบัลเลต์ออกมาเลยอะ ถ้ามันเป็นพลังงานลบ
อ่าความ
ๆ เนี่ย อา
อ่าเอาเอาตัวเราขึ้นมาอยู่ตรงสนุกสนานแล้วแล้วความคิดที่จะบอกคุณให้จินตนาการแบบนี้ค่ะว่า
อืม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ฉันจะเปิดรับกับเรื่องใหม่ๆฉันจะเปิดรับกับพลังงานใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นที่จะนำพาจักรวาลหรือว่าดวงดาวประจำตัวฉันดวงดาวที่โคจรมาแล้วส่งผลมาถึงฉันเหมือนกับว่าเราเอาตัวเราขึ้นมาอยู่มองจากข้างบน
อืม
แบบ bird eye view
อืม
มองว่าเดี๋ยวเราจะไป ตรงไหนเดี๋ยวรอให้ฝุ่นมันเหมือนกับว่าให้ภาพมันชัดเจน
อา
ก่อนอ่า
แล้วเราค่อยไป
แล้วเราค่อยไปแล้วเราตัดสินใจแม้แต่ความคิดเรายังรีไซเคิลเลยวันนี้เราคิดแบบนี้
เออ
อีกวันหนึ่งเราคิดอีกแบบหนึ่ง
อืม
ตอนนี้มันจะเป็นช่วงเราจะใช้ประโยชน์จากการแบบว่าเขาเรียกว่าการไม่แน่ใจการไม่ชัดเจนเนี่ยให้เห็นในสัจธรรมว่าตอนนี้เนี่ยคือถ้ายังไม่แน่ใจก็ยังไม่ต้องให้ให้อาศัยคือเหมือนกับว่า go with the flow ไปก่อน
อืม
เพราะหลังจากนี้ลิต้ารับประกันว่าพอหลังจากนี้ยังไม่ใช่ช่วงระยะเวลานี้พอหลังจากนี้ไปมันจะเป็นสิ่งดีที่เกิดขึ้นกับคุณเพราะอะไรคะเพราะว่ามันจะมีการทำมุมที่ดีทำมุมที่ดีต่อกันในเรื่องของความคิดในเรื่องของทั้งสิ่งที่จะเกิดขึ้นในแบบความมั่นคงในเรื่องความโชคดีแล้วก็เรื่องความชัดเจนจะทำมุมต่อกันแต่ไม่ใช่ระยะเวลาช่วงวันสองวันหรือว่าช่วงในช่วงช่วงระยะแรกๆนี้
อืม อืม เอาเป็นว่าถ้าเขายังไม่แน่ใจอา
อ่า
ให้นิ่ง ๆ ไว้ก่อน อย่าเพิ่งทำอะไร
แต่ไม่ต้องเอาตัวเราลงไปอยู่ในความไม่ต้องเอาตัวเราไปอยู่ในปัญหาให้เราเอาตัวออกมาแล้วก็เหมือนกับอ่าลอยตัวขึ้นมาแล้วก็ให้ให้คิดกับตัวเองว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะรอดูซิว่ามันจะเป็นยังไงอ่าแต่ว่าคุณต้องเปิดว่าฉันพร้อมจะทำตัวแบบใหม่ฉันพร้อมจะให้โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตฉันพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงฉันพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆอ่าใจต้องพร้อมก่อนเหมือนแม้กระทั่งที่ริต้าคุยกับทางบ้านอยู่ครอบครัวของเราอยู่ริต้าเองก็สับสนเหมือนกัน
ไม่ อา ลอยเลยค่ะ อืม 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 อา อย่างแรกเลยอะใจต้องพร้อมก่อน อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็คือ สิ่งที่บอกไปก็บอกตัวเองด้วยคือเราก็เอาตัวเราออกมาก่อนแล้วก็ค่อยๆดูเพราะว่าเรารู้อยู่ว่าเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันเป็นไฟสว่างถ้าเราตัดสินใจตอนที่มันมืดๆอ่ะไปหยิบกุญแจ
อืม บางทีมันผิดนะเออ
มันผิด แล้วบางทีมันแก้ไขไม่ได้แล้ว
ใช่
ถ้าเรารู้อยู่ว่าเมื่อไหร่จะเป็นเวลาที่ดีเวลาที่เราสามารถ landing ได้สวยๆลงสวยๆก็ค่อยเลือกเวลานั้นที่พูดมาทั้งหมดจะบอกว่าคือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องทั้งถูกที่ถูกเวลา
อืม
และถูกวิธีการ
จริงๆสิ่งที่เราคุยกันมาตลอดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราบอกแค่ครอบครัวของเราอย่างเดียว
อืม อ่า
เราบอกตัวเองด้วย
บอกตัวเองด้วยสอนตัวเองด้วย
คอยเตือนกันด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเมื่อก่อนเราอาจจะไม่รู้ดวงเราอาจจะสเปะสปะเราเคยผิดพลาดมาทุกคนต้องมีอารมณ์ผิดพลาดอยู่แล้วมันไม่ใช่ว่าใครจะเกิดมาสมบูรณ์แบบไม่มี
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะนั้นณวันนี้เรารู้แล้วเราก็มาบอกมาสื่อสารเพื่อให้ทุกคนน่ะรู้ในสิ่งที่เราอ่ะรู้แต่คุณอาจจะเห็นภาพไม่ชัดอย่างที่เราสองคนเห็นแต่พิมพยายามจะบอกว่าสิ่งที่เราบอกคุณนะเราทำนะแล้ววันนี้ทุกคนที่เจอเราก็จะบอกว่าเราเปลี่ยนไปจริงๆเราไม่ได้เปลี่ยนไปเพราะกาลเวลาเพราะเราอายุมากขึ้นหรืออะไรหรอกมันเปลี่ยนไปเพราะความคิดเราอ่ะมันเปลี่ยนไป
อืม อืม เราเข้าใจมากขึ้น
ใช่
เมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้นิ่งแบบนี้ เมื่อก่อนเราอาจจะไม่สบายใจแบบนี้
โอ้เราต้องวิ่งตามนะเอออะไรอย่างงี้
อ่า เราอาจจะเครียด คือเราเครียดมากกว่านี้ ตอนนี้ยังมีเรื่องไหม มันก็ยังมีหลาย ๆ เรื่องที่เราจะต้องแก้ปัญหา แต่เรารู้ว่าตอนนี้เราควรจะต้อง
อืม ทำอะไรเออ
วางตัวไว้ตรงไหน
ใช
จะต้อ่งทำอย่างไร จะต้องรอ หรือจะต้องเร่ง
อ่า
หรือจะต้องรีบหรือไม่รีบ ก็คือตอนนี้เรารู้เวลา
พอรู้เราก็ต้องเอามาแชร์เพื่อให้คนในครอบครัวเราเนี่ยได้รู้เหมือนที่เรารู้ด้วยเนาะ
อ่า อ่า แล้วคนทางบ้านก็ถามแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะ ฉันจะรู้ได้ยังไงก็เลยมีสิ่งนี้ขึ้นมา
อืม
ซึ่งเราทำต่อเนื่องมาเป็นปีที่หกแล้ว
นี่เลยค่ะอืม
ก็คือเข็มทิศดวงชะตา เข็มทิศดวงชะตานี้จะทำเป็นรูปเล่มก็ได้
อ่า
หรือว่าจะเป็นแบบว่าเป็นไฟล์ก็ได้
เป็นไฟล์ก็ได้
อันนี้จะเป็นส่วนของอาจารย์พิมพ์ คุณส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด สถานที่เกิดมา เดี๋ยวเขาก็จะมาคำนวณว่าในปีหน้า
อืม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง
โอ้แต่ละเดือนแต่ละเดือนอ่า
แต่ละเดือนจะเป็นอย่างไรอะไรยังไงเป็นบ้าง
แล้วก็ดูดวงด้วย
แล้วก็ดูดวงกับอาจารย์พิมพ์หนึ่งครั้ง
ค่ะ
ในส่วนของริต้าจะเกี่ยวกับเรื่องไทม์ไลน์ชีวิตโดยตรงเลยว่าคุณส่งลัคนาราศีเวลาเกิดสถานที่เกิดของคุณมาปุ๊บริต้าจะคำนวณว่าในแต่ละเดือนของคุณวันไหนเป็นวันที่คุณโชคดีในเรื่องไหน
อืม
การเงินการงานความรักมีเกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชคไหมเกี่ยวกับเรื่องการเอ่อไปเจรจากับผู้ใหญ่วันไหนอะไรยังไง
อืม
หรือว่าช่วงไหนจะต้องหยุดช่วงไหนจะต้องไปวันไหนระบุเป็นวันๆให้เลย
อืม อ่า
แล้วก็วันไหนที่อย่าเพิ่ง
เออ
เราบอกเป็นเวลาเป็นนาทีให้เลย
อืม
ของริต้าเนี่ยส่งให้คุณไปในทางไลน์ส่งให้ทุกเดือนนะคะ
อืม
เป็นเวลา สิบสอง เดือน
จริงๆวันและเวลานี่สำคัญนะเพราะว่ามันเหมือนเป็นฤกษ์ฤกษ์ดีมีชัยสำหรับคนที่เออจะเซ็นเอกสารจะทำกิจการจะเปิดห้างร้านหรือจะทำอะไรสิ่งที่สำคัญในชีวิตอ่ะอืม
อืม เหมือนเราไปขอฝนนะ เราไปขอฝนวันที่ฝนไม่ตกมันเหนื่อย มันเปล่าประโยชน์
เออ
มันไม่มีประโยชน์
ใช่แต่วันไหนที่เราไปขอแล้วเหมือนวันนั้นน่ะเขาอาจจะมีเมฆหมอกหรืออะไรคือพอดีพอเหมาะเลยไงมันก็เลยทำให้การที่เรากระทำไปมันมีความสำเร็จ
อืม อ่า
อืม
แล้วสิ่งที่คุณจะได้คือคุณจะได้รู้ว่าในทางลัคนาในแบบสากล
อืม
คุณเป็นลัคนาอะไร คือ
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลว่า เอ้า ทำไมไม่เหมือนกัน ถ้าในแบบไทยเป็นแบบนึง แล้วทำไมที่ริต้าคำนวณให้เป็นอีกแบบนึง
อา
คือไม่ต้องกังวล คือมัน มันมีหลายการอ้างอิง
อ๋อ
เพียงแต่ว่าในแบบการอ้างอิงของลิต้ามันจะเกี่ยวกับการเดินทางของดวงดาวโดยตรง เราก็เลยจะต้องเอาการเดินทางของดวงดาวณเวลานั้นในแบบ
อืม
Universal Time
อ่า
คุณจะได้ลงลึกเรื่องรายละเอียดเรื่องนาที เรื่องวันเดือนปีให้
ให้คุณดูแค่วัน
อ่า
อ่า แต่ลัคนาให้คุณดูแบบโหราศาสตร์ไทยกับพิมพ์เนาะ
อ่า อ่า คือไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยแล้วเวลาย้อนกลับไปจะต้องดูแบบไหน
อ๋อ
คือดูแบบเดิมค่ะ
ค่ะ
คือดูแบบเดิม
แต่ของของคุณลิต้าให้ดูแค่วัน อ่าพูดมาเยอะแยะเลยเนี่ย
อ่า ดูว่าวัด
แพงไหมเนี่ย เอ
<laughs> ที่พูดมา
อ
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือว่าตกเดือนละร้อยกว่าบาทเอง
อืม โอ้โห สายชิลมากอืม
อ่า เดือนละร้อยกว่าบาทเอง ที่พูดมาทั้งหมดราคาเท่าไหร่นะคะ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท ถ้าใครอยากได้เป็นเล่มก็บวก หกสิบ บาท เดี๋ยวขึ้นให้เลยค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ
ค่ะ
บาทค่ะอืม
อ่าถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ตามนี้ได้เลย
ตามนี้ได้เลยค่ะ
นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะสวัสดีค่ะ